เวลาที่เราจะให้น้องๆให้โอกาสน้องๆรุ่นใหม่กันบ้างนะครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านและมีความสามารถนะครับแล้วก็เล่นเพลง
ใช่ครับ
cover คราวนี้เป็น cover นะขอใช้คำว่า cover
cover
คราวนี้เข้ามาในเพลงที่มีชื่อว่าชีวิตเป็นของเรานั่นเองนะครับเป็นน้องๆวงอะไรครับพี่
ชีวิตเป็นของเรา
สเวน
อะไรนะ
สเวน
สเวน
สเวนนะฮะสะกดยังไงนะ
สเวน
S V E
SVEN สเวน
อันนี้น้องเข้ามาโพสต์ที่ไหนนะใน
สเวนนะครับ
Facebook เราเลยใช่ไหม
Facebook นะครับก็ เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยไหมฮะว่าฝีไม้ลายมือเขาเป็นยังไงบ้างงั้นไปชมเลยครับกับน้องๆวง
ไปดูดีกว่าว่าเป็นไง
SVEN ครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้งใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกันยังมีความฝันได้มากมายคนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครที่เขาคิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินทางแต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้ ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
โอ้
ไม่ธรรมดา
ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดา
นี่ไปบันทึกเสียงกันจริงจังนะครับ
อัดจริงจังนะครับ จริงจังเลยนะฮะ
จริงจังจอมแก่นนะพี่สองบอก
เฮ้ยไม่ใช่นั่นชินจัง
ไม่ใช่นะชินจัง
พี่สอง
อุ้ย
อันนี้จริงจังอันนี้จริงจังจริง
นี่ถือว่าทำได้โอเคไหมครับที่น้องร้องเป็นไงฮะถามพี่เป๊กดีกว่า
ก็มีพลังดีครับมีพลังมาก
แล้วเรื่องของการเรียบเรียงนะครับ
ก็
ก็มีผมว่ามีไอเดีย
หลากหลาย
อืม
คือเป็นวงหนึ่งถ้าที่ดูนี่คือเป็นวงหนึ่งที่มีไอเดียน่าจะมาทำงานหรือสร้างงานของตัวเองได้
ครับ
นะครับเพราะว่า
คือถ้าพูดถึงเรื่อง skill เนี่ยผมว่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วล่ะคราวนี้ก็ไอเดียมันก็ต้องว่ากันไปแล้วก็ต้องฝึกต้องฟังเยอะๆฝึกเยอะๆลองเล่นดูลอง
อืม อืม อืมฮึ
cover ลอง rearrange ของเพลงของคนอื่นดูหรือไม่ก็ลองทำเพลงของเราออกมาเองดู
อืม อืมฮึ
นะฮะจะดูแล้วก็มีทางไปได้ดีนะ
หรือว่ารู้สึกว่าตอนบางทีมันหนึบเยอะไปไหมฮะ หนึบเยอะไปไหมนิดนึงเนาะ
ผมว่ามันเป็น
สไตล์เขาเป็นสไตล์
เทรนด์มั้ย
เทรนด์
เทรนด์
มันมีวงฝรั่งหลายวงที่มันมีเทรนด์แบบนี้
หนึบหน่อย
ดึงไว้ดึงอะไรบ้างแล้วก็ไป
เหมือนว่าจะต้องไปแล้วหักมุม
ฝืน
ฝืนไว้
ก็ได้อีกแบบ
ก็น่าสนใจครับ
ก็อย่างนี้นะครับใครที่เห็นแล้วนะฮะอยากมาโชว์อย่างนี้บ้างนะครับก็ลองเอามาแปะที่ Facebook ของเรานะครับ facebook.com/gmmmusic นั่นเองนะครับนอกจากมาแปะแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเจ๋งหรือว่าโดนๆเนี่ยอาจจะได้มาโชว์ในรายการด้วยนะครับในช่วงสนามเด็กเล่นนั่นเอง
อยากจะบอกว่า
สนามปล่อยของโทษสนามเด็กเล่นมีทำไมอ่ะ
<laughs>
Playground ไงพูดถึง playground ไง
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
สนามปล่อยของครับโทษ
ก็อย่างที่บอกนะฮะมันมีโอกาสดีๆอย่างเงี้ยเข้ามาแล้ว
อันนี้สนามปล่อยไก่แล้วเมื่อกี้
นะปล่อยไก่
แอะกันใหญ่เลยอ่ะต่อพี่
ก็อย่างที่บอกมีโอกาสดีๆอย่างนี้เข้ามานะรีบส่งรีบทำกันเข้ามาก็แล้วกันโอกาสดีๆอาจจะเป็นของคุณสักวันหนึ่งพวกคุณอาจจะได้ขึ้นมาเป็นศิลปินชั้นนำของประเทศก็ได้ใครจะไปรู้ถ้าไม่หาโอกาส
ใช่อัดคลิปอัดให้มันมีประโยชน์กัน
ครับ
อย่าไปท้าทายอะไรกัน
อย่าไปท้าทายนี่พูดถึงคลิปอะไร ไม่เป็นไร
เข้าใจปะคือเข้าใจปะที่พูดเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้ว
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี